ยินดีกับแฟนๆแมนเชสเตอร์ซิตี้ด้วยนะครับ เมื่อคืนนะครับจั่วหัวไปก่อนนะครับ คว้าแชมป์ไปก่อนเลยนะครับ Community Shield นะครับ เมื่อวานเจอกับแมนยูแล้วก็ชนะจุดโทษนะครับ วันนี้เอาข้อมูลมาฝากกันจ้า เพื่อนๆครับ เมื่อวานมีใครได้ดูบ้างนะครับ ฟุตบอล Community Shield นะครับ ก่อนที่พรีเมียร์ลีกจะเปิดซีซั่นสัปดาห์หน้านะครับ สัปดาห์นี้ก็จั่วหัวนะครับ เปิดประเดิมมันก่อนนะครับ เป็นซิตี้เจอกับแมนยูนะครับ แชมป์ลีกเจอกับแชมป์ FA นะครับ เป็นซิตี้ครับชนะไปได้นะครับ ยิงจุดโทษเลยนะ 7-6 นะครับมาดูข้อมูลกันเพื่อนๆเปิดมาที่ Google นะครับ Google ฟุตบอลเนี่ย เวลาเปิดมาใหม่เว้ย มันก็จะมีจุดพลุให้อย่างนี้ ตุ้มตั้มเป็นสีฟ้าครับ นี่ซิตี้แชมป์นะครับ แล้วเขาก็จะขึ้นข้อมูลให้เพื่อนๆอ่านเยอะแยะมากมายเลยนะครับ ถ้าขี้เกียจอ่านก็มาฟังผมละกันนะครับ เดี๋ยวดูข้อมูลให้นะครับขออนุญาตเปิดไป Soccer Suck เลยกันนะครับ Soccer Suck นี่สุดยอดแล้วนะครับ เว็บนี้ผมเข้าตลอดนะครับ นี่เขาบอกเลยนะครับ ในเวลาเนี่ยเสมอกัน 1-1 นะครับ เป็นแมนยูได้ก่อนนะครับ กรานาโชนะครับ นาที 82 นะครับ ลงมาสำรองด้วยนะ แล้วก็มาได้ 1-1 ครับซิตี้แมนาโดซิลวานะครับ นาที 89 นะครับ แล้วก็ไฮไลท์ครับ ไฮไลท์สำคัญเลยก็คือการยิงจุดโทษนะครับ ยิงกัน 7-6 อ่ะ โอ้โห 7 คนนะครับ ทุกคนนะฮะ มาดูว่าใครพลาดบ้างนะ นี่จะให้ดูนะครับ เป็นซิตี้เนี่ย คนที่ไม่เข้าเป็นแมนาโดครับ คนแรกเลยนะครับ คนแรกไม่เข้า เดอะบอยเข้า ฮาลันเข้า ซาวิโอเข้า แอเดซอนเข้า นูเนสเข้า ดีอาร์ตเข้า อาคันจี้เข้านะครับ ส่วนแมนยูครับ บูโน่เข้า ดาโลเข้า กานาโชเข้า ซานโชไม่เข้า คาเซมิโลเข้า แม็กโทเข้า มาร์ติเนสเข้า อีแวนไม่เข้านะครับ แล้วยิงกันเยอะมากอ่ะ ทุกคนดูเปอร์เซ็นต์การครองบอลนะครับ ก็ซิตี้ครับดีกว่าอยู่แล้วนะฮะ 55.9 กับ 44.1 นะครับ เห็นไหมประมาณนี้แล้วนี้ก็เป็นรูปนะครับ อ่ะ ประมาณนี้ ส่วนข้อมูลนะครับที่เพื่อนๆอยากรู้คือซิตี้มันกี่สมัยเว้ย ผมก็ไปดูวิกิพีเดียให้ นี่ครับวิกิพีเดียไม่รู้เชื่อใจได้ไหมนะครับ น่าจะได้แหละนะครับซิตี้อยู่ตรงนี้ครับซิตี้นี่ครับ 7 สมัยนี่เขาคิด 2024 ใส่มาแล้วนะครับ 7 สมัยครับซิตี้ส่วนแมนยูล่ะ แมนยูก็ยังเยอะสุดครับ 21 สมัยนะครับ โอ้โห อันนี้เขาบอกว่าเป็นแบบแชมป์นะครับ แล้วก็แชมป์ร่วมก็รวมด้วยนะครับ เขาจะมีวงเล็บอย่างเนี้ยแมนยูเป็นแชมป์เพียงสโมสรเดียวคือ 17 แชมป์ร่วมคือ 14 รวมกันก็เป็น 21 นะครับ อันดับ 2 อาร์เซนอล 17 อันดับ 3 ลิเวอร์พูลนะครับ 16 อุ้ย เอเวอร์ตัน 9 ครั้งนะครับ สเปอร์ 7 ครั้ง ซิตี้ 7 ครั้ง เชลซี 4 ครั้งนะครับ ประมาณนี้ครับ แล้วก็ พรีเมียร์ลีกเปิดสัปดาห์ week หน้านะครับเดี๋ยวผมเปิดโปรแกรมให้ดูคร่าวๆแล้วกัน นี่ครับพรีเมียร์ลีกสัปดาห์หน้านะครับ จะเปิดฤดูกาลแล้วนะครับ ให้ดูเริ่มตั้งแต่ศุกร์ที่ 16 สิงหาครับแมนยูฟูแล่ม อิปวิชลิเวอร์พูลอาร์เซนอลเจอวูฟเอเวอร์ตันไบรตันนิวคาสเซิลเซาท์แฮมป์ตันฟอเรสต์บอร์นมัธเวสต์แฮมวิลล่า แบรนฟอร์ดพาเลซเชลซีเจอซิตี้เลสเตอร์เจอสเปอร์อะไรประมาณนี้นะครับ เดี๋ยว week หน้าใกล้ๆเดี๋ยวผมมาทวนอีกทีนะครับ ก็ให้ดูสัปดาห์แรกใครเจอใครบิ๊กแมตช์เป็นเชลซีเจอกับซิตี้นะครับโอเค ฝากไลค์ฝากแชร์ฝากติดตามด้วยนะครับ แล้วก็เดี๋ยวฝากพิกัดเสื้อบอลนะครับ เสื้อบอลตัวนี้เป็นของเกต ถ้าเป็นของที่เป็นลิขสิทธิ์ซื้อมาแบบนี้นะครับ เป็นซูเปอร์สปอร์ตเขาซื้อลิขสิทธิ์มานะครับ เวลาเราซื้อเนี่ยเงินมันก็จะถึง สโมสรด้วยประมาณนั้นนะครับตีแบรนด์ของ Why You Never Walk Alone ตรงนี้นะครับ เป็นของเกตซูเปอร์สปอร์ตราคาก็ 1,000 กับอีก 90 บาทนะครับ เทียบกับของปลอมเกรด AA เนี่ยก็จะตกประมาณ 600 นะครับ 600 700 เนี่ย มันก็จะเพิ่มอีกหน่อยนึง ก็ได้ของแท้ใส่ไปเชียร์สบายๆนะครับ เดี๋ยวผมหาแปะลิงก์ให้นะครับ เจอของ นี่ครับของลิเวอร์พูลแล้ว เดี๋ยวเจอถ้าเจอแบรนด์อื่นเดี๋ยวแปะให้อีกทีนะครับอ่ะประมาณนี้ครับลิงก์เดี๋ยวแปะไว้ให้ตรงไหนใช่ไหมครับ แปะไว้ให้ที่ใต้คลิปเพื่อนๆเลื่อนลงมาเลยนะครับเดี๋ยวแปะไว้ให้เสื้อบอลนะส่วนลิงก์อื่นๆมีอะไรน่าสนใจบ้างนะครับ สมัครบัตรเครดิตนะครับ หมวดสีแดงๆนะครับ หมวดสีม่วงนี่จะเป็นอสังหาบ้าน หมวดสีส้มนี่จะเป็นสินเชื่อรถยนต์นะครับ หมวดสีเขียวเนี่ยอุปกรณ์กีฬา สีน้ำเงินช้อปปิ้งเกี่ยวกับ IT คอมพิวเตอร์ แล้วก็หมวดสีน้ำตาลเนี่ยจะรวมเบ็ดเตล็ดเลย ก็จะมีช้อปปิ้งห้างดังเก็บคูปองส่วนลดส่งฟรีช้อปปี้ลาซาด้าแล้วก็มีC1 B2S Big C Lotus อะไรประมาณนี้นะครับอ่ะถ้าอยากสนับสนุนนะครับ ก็เข้ามาซื้อของนะครับทำธุรกรรมผ่านลิงก์ผมนะครับ ผมก็จะได้ค่าไฟด้วยนะครับโอเค จบครับ บ๊ายบาย บุยบุย